อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับท่านพี่น้องครับ วันนี้เราก็ มาที่ศูนย์กลางอิสลาม ที่คลองตันนะครับคลองตันซึ่งเป็น ศูนย์รวมของพวกเรามุสลิมที่จะต้องมา ละศีลอดกันที่นี่ใครอยู่แถวนี้ก็มาละศีลอดกันที่นี่นะครับ ของผมอยู่ลาดพร้าวผมก็มาใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ มาขอพรจากพระเจ้าแล้วก็ ละศีลอดกันที่นี่แล้วก็นมาด กันที่นี่เลยนะครับซึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนเนี่ย เป็นเดือนที่ เป็นมงคลและประเสริฐที่สุดสำหรับพวกมุสลิม ซึ่งเราถือกันว่าการละหมาดตอน ค่ำเนี่ย คือการละหมาด ที่เขาเรียกกันว่าตะละเวียนะฮะซึ่งเป็นการละหมาดที่ จะมีเฉพาะเดือน ที่เป็น มงคลเดือนนี้นะครับคือ เดือน รอมฎอนนะครับ ซึ่งเราก็ จะมีเดือนเดียวเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสดีที่สุดที่เราจะมาละหมาดเอาเพื่อ หาผลบุญที่ พวกเรา ทำกันมาเป็นพันๆปีนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะมาละศีลอดกันที่นี่นะครับ สำหรับบนนี้เราก็มีการ ละศีลอดกินอาหารกันแก้เบื่อกันนะครับ เอ่อเป็นโอกาสดีฮะที่เรา ชาวมุสลิมที่จะมา ละศีลอดกันที่ศูนย์กลางนี่นะครับถือเป็น ประเพณีที่ ของ มุสลิมเรานะครับที่ มีทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายนะครับนี่ผู้หญิงก็มา ละศีลอดกันที่นี่นะครับสลามอะลัยกุม
สลามอะลัยกุมค่ะ
นี่มาจากไหนเนี่ย บ้านเดิมอยู่ที่ไหน
อ๋อมันเดิมปัตีตานีนราธิวาส
ปัตตาน ค่ะ
เขามาจากปัตตานียะลาธิวาสเขามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็มา ละหมาดที่นี่แล้วก็มาละศีลอดกันที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปกัน เข้ามาดูกันนี่เห็นไหม ก็มาเซลฟี่กันนะครับ อ่า ถือว่าเราเป็นมุสลิมถือว่าเป็นพี่น้อง พี่น้องกันนะครับเราเป็น เรือนร่างเดียวกันของชาวมุสลิม เราก็จะมาร่วมทำพิธีต่างๆ ที่ศูนย์กลางอิสลามในเดือนรอมฎอน ก็วันนี้ เหลืออีกสี่วันนะครับ เหลืออีกสี่ห้าวันเนี่ยจะ ครบกำหนดหนึ่งเดือนของการถือศีลอดแล้วครับ ซึ่ง ก็หนึ่งเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่ามาไวมากครับเราอยากจะถือกันนานๆ เพราะว่าตามหลักการวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยถือว่าการละ การถือบวชเป็นการ ทำให้ร่างกายเราได้พักผ่อนที่ใช้มาหนึ่งปีเต็มๆ ก็จะได้พักผ่อนบ้างไม่ กระเพาะก็จะหยุดทำงาน ไม่ย่อยอาหารในตอนกลางวัน ถือว่าเป็นสุขภาพ ที่ดีที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกกันไว้ไว้นะครับซึ่งตรงกับหลักการอิสลามของเรานะครับ ที่หนึ่งปีเราจะ ละศีลอดกัน หนึ่งเดือนครับ วันนี้ก็ เสร็จจากการละหมาดแล้ว แล้วก็ จะมา รับประทานอาหารกันนะครับ วันนี้เรามารับประทานอาหารกันที่ นี่ฮะเป็นห้องรับรองพิเศษ ห้องรับรองพิเศษของศูนย์กลางอิสลามนะครับ มีมาผู้มีเกียรติมากันเยอะแยะเลยสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามครับดรฤทธิ์
อ่านี่นะครับ พวกเรา บุคคลสำคัญสำคัญก็ มาทำพิธีตาม หลักการอิสลาม คือเท่ากันหมดนะฮะไม่ว่าใครจะ ใหญ่หรือจะ ใหญ่โตมากมายหรือ คนธรรมดาก็ ถือว่าเป็น